งานช่างแกะช่างสลักหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่างานจำหลักไม้เป็นงานที่เกิดจากการใช้เครื่องมือที่เรียกว่าสิ่วซึ่งเป็นโลหะแข็งและมีความคมมากพอในการแกะสลักหรือจำหลักลงบนวัสดุอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นหินไม้โลหะกระดูกงาเขาสัตว์เป็นต้นสมัยสุโขทัยงานศิลปกรรมการแกะสลักคงเหลือปรากฏให้เห็นในงานศิลปกรรมประเภทหินเช่นรอยพระพุทธบาทพระแท่นมนังคศิลาบาทต่อมาในสมัยอยุธยางานศิลปกรรมการแกะสลักก็ปรากฏให้เห็นมากขึ้นโดยเฉพาะงานไม้เช่นบานประตูโบสถ์และวิหารตู้พระธรรมพระพุทธรูปจำหลักไม้และหน้าบันเป็นต้นค่ะ และความรู้เชิงช่างเหล่านี้ได้สืบทอดต่อมาโดยตรงในสมัยรัตนโกสินทร์จวบจนปัจจุบัน งานช่างไม้เป็นมรดกล้ำค่าในชั้นเชิงการช่าง มีกระบวนการผลิตและเทคนิคในการสร้างสรรค์อย่างมีขั้นตอน มีการแก้ไขปรับปรุงมาโดยลำดับ จนรู้ซึ้งถึงคุณและโทษของไม้ที่จะนำมายังประโยชน์ใช้สอยควบคู่ไปกับวิถีชีวิต อย่างมีรูปแบบทางศิลปกรรมที่ได้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สำนักช่างสิบหมู่ได้ดำเนินการบูรณะซ่อมแซมพระที่นั่งบุษบกเกรินวังหน้า หรือพระที่นั่งบุษบกมาลา นับเป็นโอกาสที่ได้ศึกษาเรียนรู้จากการถอดแบบ เก็บรวบรวมองค์ความรู้ และนำมาจัดสร้างบุษบกเกรินจำลอง เพื่อสืบต่อศาสตร์ช่างศิลปกรรมชั้นครู งานไม้จำหลักอันประณีต และนี่ก็คือตัวอย่างงานศิลปกรรมงานแกะสลักไม้ เทพนม ครุฑพนม โดยศิลปินกลุ่มงานช่างแกะสลักและช่างไม้ประณีต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ ธรรมาสน์กลมวัดค้างคาวจังหวัดนนทบุรี ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปกรรมงานแกะสลักไม้ที่วิจิตรงดงาม เป็นศิลปะอยุธยาตอนปลาย พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ไม้สลักสูง เจ็ดร้อยสามสิบ เซนติเมตร ฐานยาว ห้าร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร จัดแสดงณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร มาถึงงานช่างปั้นช่างหล่อกันบ้างนะคะ การทำงานปั้นและงานหล่อหรือเรียกรวมว่างานประติมากรรม แบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ หนึ่ง งานปั้นงานหล่อพระพุทธปฏิมา เป็นงานปั้นเกี่ยวเนื่องในพระพุทธศาสนา มีการสืบทอดและพัฒนาการกระบวนการผลิตมาเป็นลำดับ นับแต่อดีตกาลแห่งชนชาติไทย สอง งานปั้นประติมากรรมร่วมสมัย ได้รับแนวคิดและอิทธิพลจากชนชาติตะวันตก ซึ่งได้ถ่ายทอดเป็นที่นิยมจนถึงปัจจุบัน โดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด มีการปั้นรูปแบบในเชิงหลักวิชาการตามแบบสากลนิยม อันหมายถึงงานประติมากรรมรูปเหมือนและผสมผสานประยุกต์กับเทคนิควิธีการ ตลอดจนวัสดุอุปกรณ์ และภูมิปัญญาของไทยได้อย่างลงตัว จะเห็นได้ว่าลักษณะงานประติมากรรมของสำนักช่างสิบหมู่ เป็นประติมากรรมประเภทอนุสาวรีย์และพระพุทธปฏิมาเป็นสำคัญนะคะ นี่คือพระพุทธรูปลีลา ศิลปะสุโขทัย พุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ จัดแสดงณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสุโขทัย ส่วนองค์นี้คือต้นแบบพระพุทธโพธิญาณ ปางนาคปรกวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ทำจากปูนปลาสเตอร์ โดยศิลปินกลุ่มประติมากรรม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาปิดท้ายกันที่งานช่างกระเบื้องค่ะ ช่างกระเบื้องทำหน้าที่ผลิตกระเบื้องดินเผาเคลือบ เช่น กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องปูพื้น กระเบื้องประดับผนังและเครื่องถ้วยเป็นต้น เครื่องกระเบื้องดินเผาที่เป็นที่รู้จักกันดีนับแต่อดีต คือเครื่องถ้วยสังคโลกจังหวัดสุโขทัย และเครื่องปั้นดินเผาจากแหล่งเตาแม่น้ำน้อยจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งมีบทบาทสำคัญทางการค้าอย่างกว้างขวาง ทั้งในและนอกราชอาณาจักรในสมัยอยุธยา นอกจากนี้ยังนิยมการนำเข้าเครื่องเคลือบของจีน โดยเฉพาะเครื่องห้าสีที่ผลิตในสมัยราชวงศ์หมิง และน่าจะเป็นต้นแบบของเครื่องถ้วยเบญจรงค์ของไทย ที่แต่เดิมสั่งทำจากจีน โดยช่างเขียนลายแล้วสั่งออกไปทำเข้ามาใช้สอยในราชสำนัก หรือผู้มีบรรดาศักดิ์สั่งเข้ามาใช้สอย ซึ่งได้รับความนิยมมากจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ โดยเฉพาะในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด มีพระราชนิยมเครื่องถ้วยลายน้ำทองเพื่อใช้ในราชสำนักและเจ้านายชั้นสูง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ มีการสร้างและปฏิสังขรณ์พระอารามเป็นจำนวนมาก มีพระราชนิยมนำเครื่องเคลือบดินเผา ประดับตกแต่งสถาปัตยกรรมต่างๆ ถึงกับมีการตั้งเตาเครื่องเคลือบขึ้นที่วัดสระเกศ กรุงเทพมหานคร โดยหาครูจีนเข้ามาฝึกหัดให้คนไทย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม มีการตั้งเตาเผาเครื่องเคลือบที่เรียกกันว่าเตาวังหน้า ขึ้นในพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้า โดยนำเข้าเครื่องกระเบื้องขาวมาจากเมืองจีน แล้วช่างไทยเขียนลายอย่างวิจิตรบรรจง ในสมัยต่อมาเครื่องถ้วยจากยุโรปได้แพร่หลายเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้น ความนิยมเครื่องถ้วยเบญจรงค์และลายน้ำทองจึงลดน้อยลง งานเครื่องเคลือบดินเผาของสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร ได้รับการฟื้นฟูขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เพื่อการอนุรักษ์ศิลปกรรม โดยเตรียมกระเบื้องเคลือบตกแต่งอาคารสถาปัตยกรรมในการบูรณปฏิสังขรณ์ วัดและวังเป็นต้นค่ะ และนี่ก็คือนิทรรศการสืบสร้างสานศาสตร์ศิลป์เนื่องในโอกาส หนึ่งร้อยสิบสอง ปีแห่งการสถาปนากรมศิลปากร ที่อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมทุกท่านที่มีหัวใจรักความเป็นไทย ไปร่วมกันชื่นชม ดื่มด่ำ และเรียนรู้ศิลปกรรมไทยทุกแขนงที่มีการสืบสานต่อยอดมาจากบรรพบุรุษจวบจนถึงปัจจุบันได้อย่างน่าภาคภูมิใจค่ะ งานจัดขึ้นที่พระที่นั่งอิสราวินิจฉัยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร จนถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ